ธรรมดาเหมือนจะเราจะ เรา
ดันขึ้นดัน
ขึ้นลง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 ใช่ไหมคะ อันนี้คือคือมองหนักเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าจับน้ำหนักจริงนะ ขาขาที่เราเอาเข้าตัวเนี่ยค่ะจะหนักหน่อย ขากลับคือไหลผ่าน ขาขึ้นมาคือหนักนิดนึงขากลับแค่ไหลผ่านนะเพราะเพราะว่าเราก็คือเหมือนกับว่าเรากำลังลูดขึ้นนะคะโกยขึ้นโกยขึ้นแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เรานวดมือเนี่ยเรารู้สึกว่าไอ้ก้อนนั้นนะมันนิ่มแล้วใช่ไหมรู้สึกว่าเออมันก็เรียบขึ้นนะครูแต่ถ้าเกิดมาเจอตัวเนี้ยค่ะ
หนัก
เดี๋ยวแนนจะอ่า ให้ทุกคนแตะที่ตัวหยกทีละคนอ่าสัมผัสทีละคนแล้วเดี๋ยวแนนจะขูดให้ดูว่าไอ้ที่ว่าเรานิ่มว่าว่ามันเรียบแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันเรียบแล้วแค่ไหนอ่ะเราลองพี่ตุ๊กแดงแตะก่อนก็ได้
แต่ตรงไหนคะ
แตะที่หยกอ่าแตะตรงไหนก็ได้ค่ะไม่ใช่แตะจับไปจับไปจับไปเดี๋ยวแนนจะขูดให้ดู เห็นไหม รู้สึกว่ามันมีไหม
สะดุด
อ่ามันยังมีกะกะอยู่ขักขักอยู่อ่ะเอาพี่ลองแตะอ่ายังมีคลืดๆอยู่ค่ะแตะได้อ่า ใช่ไหมตอนแรกเราเรารู้ว่ามันมันก็เรียบอยู่นะมันพอได้แล้วแต่พอเนี้ยเออมันจะสัมผัสมันจะเยอะเยอะได้ไปอีกอะแตะได้ค่ะขูดไปไม่ใช่หน้าเรา
อืมใช่
อ่า ใช่ไหมคะนี่แหละค่ะนี่แหละจะทำให้ให้รู้สึกว่ามันมัน เอ่มดีขึ้นมันได้ลึกมากขึ้นแต่ ที่เราไปเปิดคลิปดูหรือว่าไปเปิดรูปภาพดูพอพิมพ์คำว่ากัวซาปุ๊บเจอมาภาพแรกคือ หลังโคตรแดงเถือกเป็นห่อเลือดดำๆเลย
อืม
อย่างนี้มันถ้าเป็นอย่างนั้นเราไม่มีใครเขาอยากทำใช่ไหมคะ